หมู่บ้านผีการทุจริตค่าเวนคืนที่จังหวัดชัยภูมิท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าผมจั่วหัวว่าหมู่บ้านผีเนี่ยเปลี่ยนแนวไปพูดเรื่องลึกลับบ้านผีสิงแล้วหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ครับยังคงอยู่ในเรื่องของการพัฒนาเมืองและการผังเมืองอยู่เช่นเดิมมันเป็นประเด็นสำคัญครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นข่าวใหญ่ทีเดียวแล้วก็หลายๆสำนักนะครับก็เล่นกับข่าวนี้ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวอิสรานะครับสมาคมนักข่าวและนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยโคราชเดลี่และทีนิวส์นะครับก็ได้เล่นข่าวนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับมันเกิดปัญหาของการทุจริตค่าเวนคืนในการก่อสร้างเขื่อนสำคัญเขื่อนใหญ่ๆสองแห่งที่จังหวัดชัยภูมินะครับก็คือเขื่อนโปร่งขุนเพชรกับเขื่อนยางนาดีในอำเภอเทพสถิตและในอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ ถามว่าทุจริตอะไรลองเห็นภาพนี้ก่อนครับเวลาที่รัฐจะเวนคืนที่ดินของประชาชนเพื่อไปก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางเขื่อนสาธารณโภคและสาธารณูปการเนี่ยก็ต้องมีกลไกในการจ่ายค่าชดเชยหรือที่ประชาชนทั่วไปเรียกว่าค่าเวนคืนนะครับแล้วก็พยายามให้เกิดความเป็นธรรมมากที่สุดเราพูดถึงเวนคืนตามราคาตลาดนะครับที่เขาซื้อขายกันทั่วไปแล้วก็พยายามจะชดเชยในสิ่งที่เจ้าของทรัพย์เนี่ยได้มีทรัพย์แต่ละประเภทที่สามารถทำประโยชน์ได้เนี่ยอยู่บนที่ดินนั้นด้วยคือไม่ได้ให้แค่ค่าที่ดินอย่างเดียวคุณใช้อะไรอยู่แล้วคุณเสียสิทธิ์ในการใช้เนื่องจากคุณต้องย้ายออกไปที่ดินถูกเวนคืนไปเขาก็พยายามให้มากที่สุดหมวดใหญ่ๆที่เขาให้นะครับยังมีหมวดมากกว่านี้เยอะก็คือให้ตัวบ้านครับ เพราะว่าถ้าบ้านอยู่อย่างถาวรมีบ้านเลขที่อยู่ในสภาพคงทนถาวรอยู่มานานแล้วมีสภาพของการอยู่อาศัยจริงๆเนี่ย ปกติครับหลังละหนึ่งล้านบาทนะครับขนาดทั่วไปที่คนอยู่อาศัยหนึ่งครอบครัวขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยนะครับ ต่อมาก็คือบ่อน้ำครับเพราะว่าแน่นอนว่าในพื้นที่ชนบทและพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยอาจจะมีการขุดน้ำไว้ดื่มกินใช้และใช้เพื่อทำธุรกิจด้านการเกษตรคือใช้ในการเพาะปลูกนะครับเพราะฉะนั้นมันมีต้นทุนในการขุดต้นทุนในการดูแลแล้วก็เป็นผลต่อเนื่องว่าน้ำเนี่ยได้ถูกเอาไปใช้เพื่อการเพาะปลูกอะไรต่างๆนะครับก็ได้ขนาดเล็กๆนี่ก็ได้แสนหนึ่งครับแล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้มากขึ้นต่อมาครับพืชเศรษฐกิจก็จะมีประเภทของพืชกับขนาดนะครับที่เหมาะสม แล้วก็ราคาก็แตกต่างกันไปตามประเภทและขนาดของพืชเพราะว่าแต่ละประเภทเนี่ยที่เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับก็มีมูลค่าค่าตอบแทนแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นพยายามให้ยุติธรรมที่สุดแต่ว่าด้วยความยุติธรรมอันนั้นเนี่ยครับนำมาซึ่งการ ทุจริต โดยการไปพัฒนาหรือก่อสร้างเมื่อรู้ว่าตัวเองเนี่ย ถูกเวนคืนแน่นอนแล้ว ไม่ได้ใช้ครับปกติคือไม่ได้ใช้เลย ไม่มีครับ ไม่มีบ้าน ไม่มีพืชเศรษฐกิจ ไม่มีบ่อน้ำ เป็นพื้นที่เปล่าๆ หรือใช้ในการเพาะ หรือใช้ทำอย่างอื่นที่ไม่ได้ค่าเวนคืนมากนัก อาจจะใช้ในการเพาะปลูกเป็นทุ่งหญ้า ปลูกพืชบางประเภทที่ไม่ได้เป็นพืชเศรษฐกิจที่ได้เงินเยอะนักก็เปลี่ยนประเภทพืช ไม่ได้ทำอะไรก็ขุดบ่อน้ำ ไม่มีบ้านก็ไปสร้างบ้านบนนั้น แล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จากโครงการก่อสร้างเขื่อนสำคัญ สอง เขื่อนนะครับ ก็คือเขื่อนโป่งขุนเพชรกับเขื่อนยางนาดี ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ สอง อำเภอหลักๆนะครับ คืออำเภอหนองบัวระเวกับอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเนี่ย ก็เกิดโครงการทุจริตครั้งใหญ่ แล้วก็ถูกจับได้ครับ ถูกจับได้ยังไงบ้าง โครงการนี้เกิดขึ้นคือการก่อสร้างบ้านผี ก็คือบ้านที่ไม่ได้มีคนอยู่อาศัยจริง แล้วอยู่ๆผุดขึ้นมาหลายร้อยหลังเลยครับ ตัวเลขบางสำนักบอกว่า หกร้อย บางสำนักบอกว่า เจ็ดร้อย ถามว่าถ้า รัฐไม่ได้ไปตรวจสอบเจอตรงนี้ก็คือเสียหายไปเป็นมูลค่า หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ล้านบาท ถามว่ารู้ได้ยังไงครับว่าเขาไม่ได้อยู่อาศัยตรงนี้จริง เป็นการสร้างบ้านผี รูปร่างหน้าตาของบ้านแล้วก็การก่อสร้างเนี่ยครับ ทุกคนจะรู้ว่าบ้านนี้มีลักษณะการอยู่อาศัยจริงหรือไม่ เท่าที่เห็นจากภาพต่างๆที่ออกมาเนี่ย มันไม่ใช่เป็นวิธีการก่อสร้างที่ดีและการสร้างเอารวดเร็วเป็นหลัก รวดเร็วเป็นหลักคืออะไรครับ หนึ่ง ใช้อิฐบล็อกครับ อิฐบล็อกขนาดใหญ่นะครับ เพื่อให้จำนวนของอิฐบล็อกเนี่ยมันกินพื้นที่มากที่สุด สามารถก่อสร้างได้เร็วที่สุด ต่อมาครับ เวลาถ้าท่านก่อสร้างบ้านอยู่ในวงการก่อสร้างหรือเคยเห็นบ้านตัวเองตอนก่อสร้างเนี่ย ท่านจะรู้จักคำว่าเสาเอ็นและคานเอ็นหรือว่าทับหลังเอ็น ก็คือช่องประตูหน้าต่างนะครับ ที่เราจะติดตั้งบานประตูบานหน้าต่างเนี่ย มันจะไปชนกับอิฐ หรืออิฐบล็อกเฉยๆเนี่ยไม่ได้ เพราะมันต้องมีตัวยึด เขาก็จะต้องทำเสาปูนนะครับ หล่อเสาปูนทั้งด้านข้างสองข้างนะครับ ด้านบนด้านล่างสำหรับหน้าต่างประตูเฉพาะด้านบนอย่างเดียวเนี่ย เป็นเสาปูนครับ เพื่อให้ประตูเนี่ยมันยึดติด มีที่ยึดติด แล้วก็มีความแข็งแรงไม่บิดเบี้ยวไปบิดเบี้ยวมา อยู่ในกรอบที่เหมาะสม แต่บ้านเหล่านี้ครับ ไม่มีครับ เป็นก่ออิฐมาชนขอบประตูเลย แล้วก็ห้อยๆประตูหน้าต่างเอาไว้อย่างนั้นนะครับ ช่องเปิดก็มีแค่อันเดียวประตูมีอันเดียวหน้าต่างมีอันเดียวมันไม่ใช่การอยู่อาศัยของมนุษย์ปกติครับมองไปก็รู้เลยแล้วก็ขนาดเล็กมากนะครับเป็นห้องหนึ่งห้องเท่านั้น ไม่ได้เป็นขนาดที่ครอบครัวจะอยู่อาศัยได้ไม่มีการยกพื้นครับสร้างบนพื้นอยู่เฉยๆเลยซึ่งไม่ใช่วิถีปกติของคนในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมที่ต้องยกพื้นทั้งเพื่อใช้ประโยชน์พื้นที่ด้านล่างนะครับเพื่อหนีน้ำท่วมในยามหน้าน้ำเพราะว่าในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับมันมองปุ๊บมันก็รู้อะ ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้แค่เป็นการที่ก่อสร้างบ้านผีเพียงอย่างเดียวครับมันมีนายทุนเข้ามาลงทุนครับ โดยที่พอรู้ว่าพื้นที่นี้จะถูกเวนคืนแต่ต้องย้อนกลับไปก่อนครับ เขื่อนทั้งสองเขื่อนนี้ไม่ใช่เขื่อนที่ พัฒนาขึ้นมาใหม่หรือมีโครงการขึ้นมาใหม่ครับเพราะว่าเขื่อนโป่งขุนเพชรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโครงการมานานแล้วครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วก็ออกพรดเวนคืนนะครับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยปรากฏว่าเวนคืนที่ไม่ได้ประชาชนคัดค้านประชาชนประท้วงนะครับแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันเนี่ยก็เลยไม่ได้ทำครับแต่พอ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถ้าท่านจำได้โครงการน้ำ สามจุดห้า แสนล้านของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ก็จะมีโครงการโมดูลต่างๆนะครับที่จะ ทำการบริหารจัดการน้ำและเขื่อนสองเขื่อนนี้ครับก็ถูกปัดฝุ่นขึ้นมานะครับจากโครงการเดิมที่ยกเลิกไปแล้วเนี่ยก็ถูกปัดฝุ่นขึ้นมาทำอีกครั้งหนึ่ง พอ นายทุนรู้ตรงนี้ปุ๊บครับสิ่งที่เขาทำก็คือวิ่งไปหาชาวบ้านเลยเขาทำหลากหลายโมเดลครับแล้วแต่ตกลงกับชาวบ้านได้ มีโมเดลที่หนึ่งคือซื้อที่ดินไปเลยครับซื้อที่ดิน จะไปพูดกับชาวบ้านว่าเออจะถูกเวนคืนนะในราคานี้ราคานี้มาตรฐานจะจ่ายให้มากกว่าก็ตามทีนะครับหรือว่าไปร่วมกับชาวบ้านนะครับในการก่อสร้างฉันมาสร้างให้เซ็นสัญญาเงินกู้ไว้นะแล้วก็เธอก็ไปช่วยหาคนมาก่อสร้างให้เอาเงินกู้ไป หนึ่งแสนถึงสองแสนบาทก่อสร้างบ้านให้เสร็จนะแล้วพอได้หนึ่งล้านบาทมีดอกเบี้ยนะครับตามข่าวเนี่ยร้อยละห้าถึงร้อยละหกนะครับแล้วก็พอได้เงินเวนคืนแล้วก็มาแบ่งกัน นะครับจ่ายค่าหนี้ไปแล้วก็ได้ส่วนแบ่งอีกนะครับ ในหลายๆพื้นที่ก็มีการขุดบ่อครับพื้นที่เปล่าๆที่ไม่มีการใช้งานนะครับมีการขุดบ่อหลายๆหมู่บ้านครับมีจำนวนบ้านที่สร้างใหม่เนี่ยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยมากกว่าคนในหมู่บ้านซะอีกนะครับ หลายๆแห่งนะครับสร้างบ้านมาสองร้อยหลังในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านมียังไม่ถึงร้อยคนเลยครับอันนี้ไม่ใช่แค่ครัวเรือนนะครับนี่คือจำนวนคนนะแปลว่าถ้าคนหนึ่งคนซึ่งไม่ใช่วิถีของคนในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรมที่เป็นครอบครัวขยายอยู่กัน สี่ห้า คนขึ้นไปนะครับอยู่ไม่พอบ้านนี่เหลือๆเลยครับห้องน้ำก็ไม่มีห้องส้วมมันเป็นห้องห้องเดียวอะครับมันดูปุ๊บมันก็รู้อะ ว่าสร้างง่ายสร้างเร็วไม่ได้ใช้การอยู่อาศัยจริงอะคนอยู่อาศัยจริงเนี่ยต้องมีห้องน้ำห้องท่านะมีการสร้างอย่างถาวรมีองค์ประกอบต่างๆครบไม่ใช่ห้องเล็กๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวท่านดูในรูปตามภาพที่ผมจะลงให้ได้นะครับ มีการขุดบ่อน้ำนะครับเวนคืนเตรียมพื้นที่ขุดบ่อน้ำต้นไม้ก็มีครับเอาพืชเศรษฐกิจมาลงครับเท่าที่ผมเคยเคยได้ยินคนที่ทำเรื่องเวนคืนและเรื่องของกฎหมายนะครับเพื่อไปต่อสู้กับคนเหล่านี้เนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยเขาจะบอกว่ามันดูปุ๊บมันก็รู้ เพราะว่าพืชแต่ละประเภทเนี่ยนะครับ มันมี ระยะห่างที่เหมาะสมของมัน บางประเภทนะยกยกตัวอย่างบางบางประเภทเนี่ยถ้าจะปลูกให้มันเป็นแบบ พืชพืชเศรษฐกิจจริงๆคือเก็บเกี่ยวผลของมันมาใช้จริงๆเอาผลไปขายจริงๆเนี่ยมันต้องห่างกันเนี่ยต้นละสามเมตร เพราะว่ามาตรฐานครับคนทำพื้นที่เกษตรคนที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่เกษตรรู้ว่าต้นอันเนี้ยต้องห่างกันสามเมตรเพื่อจะไม่แย่งน้ำแย่งอากาศแย่งแสงแดดกันนะครับ แต่ว่าถ้าคนจะปลูกเพื่อจะเอาเงินนะครับพืชประเภทเดียวกันที่มาตรฐานสามเมตรปลูกห่างกันห้าสิบเซนครับเพื่อให้มีจำนวน ต้นไม้เนี่ยที่จะได้เงินคืน สามร้อยถึงหกร้อย บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นตามแต่ขนาดตามแต่ประเภทเนี่ยมากที่สุดที่จะได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตรงนี้เนี่ยก็คือ มีการ ลงทุนในการปลูกต้นไม้ขุดบ่อน้ำและสร้างบ้านที่ไม่มีการอยู่อาศัยจริงไม่ได้มีอยู่ในสภาพจริงทั้งบ่อน้ำก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรต้นไม้พืชเศรษฐกิจก็ปลูกถี่เกินกว่ามาตรฐานในการที่จะเป็น ปลูกเพื่อเอาผลของมันจริงๆบ้านก็อยู่ในลักษณะที่ไม่มีคนอยู่อาศัยแล้วอยู่ผุดพรึบขึ้นมาแต่ไม่จบเท่านั้นครับเพราะในข่าวเนี่ย นายอำเภอถูกสั่งย้ายและถูกตั้งกรรมการสอบด้วยเพราะ ต้นไม้บ่อน้ำเนี่ยมันคือเรื่องนึงนะก็เห็นสภาพก็ไปตรวจตามนั้นน่ะ แต่ว่าบ้านเนี่ยมันมีข้อกำหนดครับว่าต้องมีบ้านเลขที่ด้วย แล้วบ้านเหล่านี้เนี่ยครับ ออกบ้านเลขที่กันพรึบเลยครับ ถามว่าในอำเภอออกบ้านเลขที่ให้ได้อย่างไร นะเพราะ คุณก็รู้อยู่ว่าประชากรที่มีอยู่ในหมู่บ้านเนี้ย มีกี่คนแล้วอยู่ๆคุณออก เอ่อบ้านเลขที่ให้กับบ้านที่มีคนจำนวนน้อยมากในหมู่บ้านนี้จำนวนเป็นร้อยหลังที่ออกมาเนี่ยคุณไปทำได้ยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดความเสียหายครับเพราะต้นทุนในการก่อสร้างเนี่ยมัน หนึ่งถึงสอง แสนบาทต่อบ้านหนึ่งหลังเท่านั้นปรับพงปรับพื้นอะไรเล็กน้อยๆนะครับเพื่อให้สร้างได้ไม่ใช่ปรับพื้นให้ให้ดีนะครับให้มัน อาคารมันตั้งอยู่ได้เพราะพื้นมันอาจจะไม่ได้เรียบอะไรนักสร้างบ้านที่ขนาดเล็กที่สุดเร็วที่สุดไม่ต้องมีการรอทำเสาเอ็นนึกถึงนะครับถ้า ก่ออิฐมันก่อปุ๊บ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 ไปเลยจบก็จบแต่ว่าอันนี้ครับการเทเสาเอ็นเทเสาปูนนะครับเพื่อจะเป็นกรอบของบานประตูบานหน้าต่างเนี่ยต้องรออย่างน้อย สามสี่ วันนะครับจึงจะถอดแบบได้แล้วก็ติดตั้งได้ต้องใช้วิชาช่างที่ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ไปดูปุ๊บก็รู้ครับมันไม่ใช่แต่มีบ้านเลขที่ได้ นี่คือกลไกในการทุจริตที่สำคัญแล้วโชคดีที่ถูกจับได้ครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดณเวลานั้นก็นำคนในคณะรัฐมนตรีนะครับไปไล่จับเลยครับแล้วก็ คนเป็นนายทุนก็หนีหายไปเลยครับ ชาวบ้านก็กลัวครับตอนนั้นชาวบ้านก็ออกมาให้ข่าวว่าเอ๊ะฉันเซ็นสัญญาเงินกู้จากเขาไอ้คนคนที่ขายที่ดินไปก็จบแล้วนะครับแต่ไอ้คนที่อยู่ในโมเดลของการรับเงินกู้มาเพื่อมาสร้างบ้านแล้วพอสร้างเสร็จแล้วได้เงินค่าเวนคืนหนึ่งล้านบาทก็จ่ายหนี้คืนไปแล้วก็ แบ่งค่าบ้านส่วนที่เหลือกันตามสัดส่วนที่ตกลงกันเนี่ยไอ้นั่นมีสัญญาเงินกู้ด้วยครับไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้ในคนเป็นนายทุนจะย้อนกลับมา ทวงเงินตามสัญญาเงินกู้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นสำคัญครับว่าคนที่จะทำการเวนคืนที่ดินจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องระมัดระวังมากๆเพราะมันมีกลไกที่ เรียกว่าแม้ว่าจะรัดกุมแค่ไหนก็ตามนะครับแต่มันมีช่องให้ทุจริตถ้าคนไม่ดีไปทำเพราะว่าที่ผมบอกครับบ้านเนี่ยสภาพมันดูรู้อยู่ว่าหนึ่งมีมานานแค่ไหนแล้วเพิ่งสร้างหรือเปล่า แล้วก็อยู่ในสภาพที่อยู่อาศัยได้จริงไหมตั้งใจที่จะสร้างเพื่อเพื่ออยู่อาศัยจริงไหมต้นไม้ที่ผมเล่าให้ฟังว่าพืชเศรษฐกิจนะมันมีระยะห่างที่เหมาะสมทำให้ต้นไม้มันโตมี แร่ธาตุในดินอยู่ในระยะที่รากมันแผ่ไปได้อย่างเหมาะสมบ่อน้ำมันก็มีวิธีการขุดของมันแล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งแล้วก็ดูว่าพื้นที่รอบๆเนี่ยมันมีให้ได้ใช้น้ำจริงๆหรือเปล่าเนาะมันมันดูออกหมดครับเพียงแต่ว่า เราจะมีกลไกในการตรวจสอบคนที่จะไปดูเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนช่องทางในการทุจริตมีทั้งหมดครับแต่เราต้องคอยควบคุมและคอยติดตามอย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้ครับหมู่บ้านผีไม่ใช่เรื่องลึกลับแต่อย่างใดหมู่บ้านผีเพราะไม่มีคนอยู่แต่สร้างบ้านมาทิ้งไว้เฉยๆเพื่อเอาเงินค่าเวนคืนอย่างไม่ถูก ระเบียบและไม่ถูกกฎหมายครับวันนี้ลาไปแค่นี้สวัสดีครับ